เจอหญ้าที่บ้านไม่มี อ่ะ เล็มใหญ่ เออ กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้หญ้าเนี้ย ดูไปนอนกับป๊าไม่ตรงนู้นไหมแม่ปลดเชือกให้ไหม เออ ไอ้ไหม กาแฟห้ามขึ้นน้องนะ ห้ามขึ้นน้อง เขามันจะกินหญ้าไงเนี่ย เออ ไม่เคยเจอหญ้า <laughs> น้องไม่เคยเจอหญ้า น้องก็เลยกินหญ้า พาเพลิน เอ้ยไม่ใช่กาแฟ อย่า อย่าค่ะค่อมน้อง พาเพลิน น้องมันชอบเล่นใบไม้ ชอบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ป่วยนะคะ กาแฟงงอะดิ กาแฟไม่เคยกินเหรอ ลมเย็นดีจังเลยวันนี้ลพบุรี อืม ก็นอนสิคะ ใช่ไหม ใช่ไหม พาเพลิน ไม่สนใจเลย ป้าบีบปิ๊บปิ๊บปิ๊บหน่อยดิ พาเพลิน ไป เรียกมาไปอีก ดูตูดวัว ตูดลูกวัว ไอ้กาแฟเป็นแพ้หญ้าเนี่ย ไปหาหมอมาแล้วขึ้นเต็มเลย อ่ะ อ่ะ กาแฟ ไม่ฟังป้าเดี๋ยวโดน แพ้เกสรดอกดอกไม้เกสรหญ้าเนี่ย มีที่หมอให้ยามากินละฆ่าเชื้อ พาเพลิน โอ้ เรียกไม่หันเลย นั่น อ้อมไปอีก เป็นไง บ้านยายอากาศมันหนาว ใช่ป่ะ โอ้โห ไม่สบาย ไม่มีใครเกิน ตอนนี้แม่โอต้องกลับไปทำหม้ออย่างนี้ให้พาเพลินแล้วนะคะ เนี่ย เพราะว่าน้องเป็นหมาหน้าหม้อไปแล้ว เห็นไหมน้องสบาย มีนี่ด้วยนะ มีที่หมอนรองคอด้วย โอ้โห ไม่กลับแล้วมั้งอยู่กับยายนะ ส่วนก็นี่ ส่วนกาแฟก็พาดเพลิดเพลินกับไก่ไก่โอ๊คพี่เจียว มีความสุขมาก แม่โอปล่อยพาเพลินไม่ได้เนาะเพราะว่า น้องอะพุ่งลงหลุมลงรูลงอะไรแบบตลอดเวลา แล้วก็คือเรื่องสำคัญคือพุ่งหาพี่ฟุกพี่ฟุกเขาไม่ชอบหมาน้อย ขนาดหมาใหญ่อย่างแพนด้ายังโดนเจาะตูดมาแล้วเลย เนาะเนาะ กาแฟตอนเด็กๆนี่ก็โดนพี่ฟุกเจาะมาหลายแผลแล้วเหมือนกัน อ่ะป้าปล่อยให้ละเอออ่ะเห็นไหมโอ้โห คุณหนูคุณหนูพาเพลิน อืมสบายไม่มีใครเกินใส่เป็นวิกไปหาพี่แฟร์ ไปเบิร์นก่อนขึ้นรถป่ะ ก็มองแต่พี่ฟุกคือห้ามอ่ะ ห้ามไม่ให้เข้าก็จะเข้า อืมอยากจะทำทำความสนิทกับเขาว่าเขาไม่ชอบเด็ก น่ะเห็นไหมพุ่งมาหาพี่ฟุกเนี่ยยิ่งห้ามยิ่ง เออ เออเดี๋ยว ให้ไปเล่นกับพี่แฟร์ก็ไม่ไป หนูพี่แฟร์เมามันมากคืนนี้ย่าไม่ต้องนอนแล้วเนี่ยกับไก่โอ๊กเนี่ย เออย่าไม่ได้นอนแล้วโอ๊กอักโอ๊กอักอยู่เนี่ย อืมอากาศวันนี้ลพบุรีอากาศดีมาก ใช่อากาศลพบุรีดีมาก เหมือนกันเห็นไหม บ้านนี้หนาวมาก <laughs> กันหนาวที่คอพี่แฟร์กับน้องเพลิน อ่านี่อ่าหันหน้ามากาแฟนั่ง <laughs> กาแฟทางนี้เห็นไหมดูแบบน้องเพลินเขาเนี่ยเห็นไหม อนาคตนางแบบนะเนี่ย กาแฟ อาราพบนอนแบบ เป็นนอนแบบ โอ้โห นี่น้องเพลินน้องพี่แฟร์ คราวนี้ได้ดูคลิปกระหน่ำใจแล้วนะถ่ายไว้หลายคลิปนะเดี๋ยวจะไปทำให้ดูนะคิดถึงกาแฟกันเหลือเกิน เดี๋ยวคราวหน้ามาเนี่ย ต้องผอมนะสี่กิโลนะ รู้เปล่ากาแฟ เหลือกตามอง เหลือกตามอง เนี่ยป้ามาเดือนหน้าต้องลงไปสี่โลนะต้องผอมนะ รู้เปล่าต้องผอมนะไม่ผอมนะ โดนนะ เดี๋ยวป้าส่งอาหารลดความอ้วนมาให้ โอ้ยนางนางจ่อยสี อ่านเพลียเลยใช่ป่ะกินข้าวเสร็จแล้วก็ค่อยมาเช็ดตัวแล้วก็นอนเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ไม่หือไม่อือเลยอะ นอนกับไก่โอ๊กนะ อ่ะ โอเคนะ <laughs> นิ่งสนิทเลยเว้ยอ่ะอ่ะโอเคบ๊ายบายฝันดีฝันดีแม่ดับไฟให้เออ